ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เป็นอีกมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ สาวสว่างมานั่งเฮ็ดหยังน้อ <laughs> มานั่งอยู่ห้องพักญาติพี่น้อง ห้องพักญาติ อยู่ศูนย์ฟอกไตพี่น้อง รอคุณยาย คุณยายเข้าเครื่อง เข้าเครื่องฟอกไตนะพี่น้อง เป็นเวลาตีห้าพี่น้องจ้า <laughs> สำบายกันดีสุขูสุคนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องนี่แล้ว อยากมาพูดมาจามาพูดมาคุย มีโอกาสก็ได้ งวก งวกหน้างวกหลังพี่น้อง มันยังมืดพุมพูอยู่ <laughs> มืดพุมพูพี่น้อง วันพฤหัสมื้อนี้ ม่วน ม่วนนอนก็นอนพี่น้องเอ้ย มาแต่เช้า ม่วนนอนก็นอน สายๆมานี่คนก็เต็มอังหมดพี่น้อง ยามเช้าก็พากันนอนอยู่ นอนอยู่รถก็มีนอนอยู่ห้องพักนี่ก็มีพี่น้อง มาย่อมมาแยม <laughs> สายๆมานี่ก็เต็มอังออซ้อซ้อนนะพี่น้องเอ้ย เอาดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อ สาวสว่างคนอีสานกับคุณยายประมูลนี่ล่ะ กะบ่มีหยังพี่น้องเหมือนเก่าเช่นเดิมมาละ เหมือนเก่าเช่นเดิมเฮาไปไสเฮาก็เฮาก็ถ่ายนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ตาม ตามสถานการณ์ชีวิตสาวสว่างคนอีสานนี่ล่ะ <laughs> ขอขอบบุญขอบคุณเด้อ เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ เป็นกำลังใจให้สาวสว่างตลอดมา ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ก็มีเสียงระบบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาแน่ มันยุงหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ได้ออกไปไสยังบ่ได้ดอก ช่วงนี้ยังมียุงอยู่ ต้องพากันนั่งอยู่ในห้องซะก่อน <laughs> อันม่วนแม่ค้าแม่ขายก็ ก็มาย่อมมาแยม ช่วงยามไร่ยามนาเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อเขาเจ้าก็ยากการยากเวียกเขา เทื่อก็มีมาอยู่ดอกแม่ค้าก็ได้ บ่หลายเจ้า คันสิพาไปนั่งอยู่สหกรณ์นั่น คือวันอาทิตย์ก็ผัดคนหลายพี่น้องเอ้ย พักญาติอันอยู่ทั้งโซนเขา สหกรณ์ ร้านค้าสหกรณ์ร้านค้าในโรงพยาบาล ก็คนหลายเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ มาหาซื้ออยากซื้อกินมาพักผ่อนแหน่มันก็ คนก็หลากหลายพี่น้องช่วงนี้มันโควิดสาวสว่างก็บ่อยาก บ่อยากไปไสหลายที่มันเป็นชุมชนนะพี่น้องที่มันเป็นคนหลายๆจั่งซี้ หมอเพิ่นก็ หมอของไตเพิ่นก็เตือนเนาะมันก็ โควิดช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน ผู้ป่วยผู้สูงอายุมันก็ตามสภาพร่างกายเนาะพี่น้องเนาะติดเชื้อมามันก็สิยาก สาวสว่างก็คันคนซุ่มแซวหลายๆแหน่สาวสว่างก็บ่ค่อยสิไปนะพี่น้องเฮามีผู้สูงอายุต้องดูแล เฮาก็ต้อง นี่ล่ะก็ต้อง ต้องเบิ่งตามสถานการณ์ <laughs> สถานการณ์บ้านเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ต่อสู้ดูแลกันไปพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ พูดคุยกับแม่ชีก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ยอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝน แม่ชีสมบูรณ์ก็ได้ จักมื้อใดล่ะเพิ่นสิมามื้อสองมื้อนี่ก็บ่จัก ลูกชายเพิ่นสิขับรถมาส่ง เขาเที่ยวไปเที่ยวมากรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงเขามาเขาก็มีรถเขาก็มาส่งเพิ่น คันช่วงเขาอยู่กรุงเทพบ่มีรถสาวสว่างก็ไปรับ <laughs> เพิ่นมีศักดิ์เป็นน้าสาวสว่าง เพิ่นอายุแปดสิบสอง คุณยายมูลก็อั่น แปดสิบห้าพี่น้องเพิ่นเป็นพี่น้องกัน เพิ่นก็มาอยู่กับสาวสว่างแต่สาวสว่างเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็เป็นแม่สาวสว่างผู้หนึ่ง <laughs> ดูแลกันมา เบิ่งลูกเบิ่งแยงลูกหลานมาเลาก็ได้ เพิ่นเฒ่าเราก็ได้ดูแลเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปไสสาวสว่างก็ได้พี่น้องเอ้ยอยู่ในอำเภอสว่างแดนดินนี่ล่ะ วนๆเวียนๆอยู่นำนี่ล่ะ บ่ไปตลาดก็มาศูนย์ราชการมาโรงพยาบาลเรา ก็ไปไสบ่ได้พี่น้อง ก็มาเที่ยวมาตามหมอเพิ่นนัดคุณยายนี่ล่ะ ได้มีโอกาสได้มาดูแล ดูแลคนไข้คนป่วยเนาะพี่น้องเนาะมันโทม มาเป็นลูกหลาหมู่มันโทม มีจังหวะโอกาสก็เลย ผู้ใดบ่อยู่ดีไม่แห้งก็เลยได้เอามาโฮมกัน <laughs> ได้เอามาโฮมกันอยู่น้ำสาวสว่างซะก่อน ยามหมอนัดก็ไปพี่น้อง คุณยายมุนก็อยากไปหาหมอตาอยู่ อันที่ไปเปลี่ยนเลนมาก็ได้ อยากส่ง อยากส่งเฮ็ดเวียกอันนั้นอันนี้ก็ก๊อกแก๊กแก๊กน้ำมันยาน้ำยุงก็ก้มก้มเงยเงย เทื่อก็อดอัน เฮ็ดอิหยังที่มันกระเนื่อนในตาน่ะนะในลูกตานี่ ก็เลยเป็นทรงน้ำตาไหลอยู่หน่อยนึง สาวสว่างก็หยอดน้ำตาเทียมให้อยู่ จะได้ไปซื้ออยู่มื้อนี้ก็ได้ หมอเขาก็ เจ้านัดแล้วล่ะมันได้ปีหนึ่งแล้ว เพิ่นหังน้ำตาทรงไหลก็เลยเพิ่นอยากไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไข้แน่แล้วล่ะ ก็บ่เป็นหยังหลายดอกก็เบิ่งอยู่ ช่วงหน้าร้อนก็สิน้ำเหงื่อ หรือว่าหยังสิก็สิเที่ยวเช็ดตาจั่งซี้นะมันก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆอาการ อันนี้ก็ไข้ปกติจักหน่อยหนึ่งอยู่ ว่าสิไปวันวันอังคารนั่นก็เลย มันช่วงโควิดพี่น้องสาวสว่างก็บ่อยากให้เลาไปไส คันมันไปก็คนก็หลายคนไข้โรงพยาบาล พระอาจารย์ฝันก็ได้พี่น้อง คนหลายพี่น้องมื้อหนึ่งแต่ละคนนี่สามร้อยคน คันอย่างหลายก็สี่ร้อยคันอย่างน้อยก็ สองร้อยบ่เกิน คันอย่างน้อยก็ สองร้อยประมาณสองร้อยคนพี่น้อง เทิงหมอนัดเทิง หมอ นัดนอน เทิงอั่น มะผู้ผู้ป่วยใหม่จั่งซี้นะพี่น้องมันมีสาม มันมีสามมัน สาม คนไข้ สามประเภท มันก็เลยคนหลายพี่น้อง บัดนี้ก็สาวสว่างก็เลยโอ้ยบ่ทันได้เลาพาไปบ่ทันได้พาเลาไปดอกเพราะว่า เบิ่งเบิ่งแล้วมันก็ ช่วงโควิดพี่น้องสาวสว่างก็เลยเทิงเลาก็อาการบ่นี่ปานใดหั้นนะ ก็ทรงไข้ขึ้นแหน่แล้ว ก็สิมีแต่ไปนัดพร้อมมัน กับแม่ชีและสาวสว่างก็ได้วันที่ยี่สิบสี่นี่สิฮอดนี่ คันแม่นยายมุนจะไปนำผัดบ่ได้บัดนี้พี่น้องเทื่อหมอสั่งให้แม่ชีนอน โรงพยาบาล แล้วก็แฮ่งเทื่อบ่ได้อยู่ห้องพิเศษเด้พี่น้อง บ่แม่นแม่ชีสิได้อยู่ห้องพิเศษเสมอเด้บ่แม่นคันพระนี่เพิ่นให้อยู่ห้องพิเศษเพิ่นก็รับรองไว้ให้ ให้พระหั้นนะพี่น้องให้พระสงฆ์ มันก็มีสิบห้องหนึ่ง ห้องพิเศษ มันจะไปนอนอยู่ห้องรวมหลากหลายแม่หญิงก็บ่ได้บัดนี้มัน มันบ่มีหม้องนอนพี่น้องหม้องนอนก็แคบแคบ ยายมุนไปก็สิไปไปนำกันบ่ได้อีกละ <laughs> บ่อยากไปนอนข้างนอกหั้นนะมันผัดสิ เที่ยวแล่นไปแล่นมาเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้อยู่ ก็เลยบ่ให้เลาไปนำ วันที่ยี่สิบสี่นี่ สิไปกับแม่ชีสมบูรณ์สองคนพี่น้อง เลยงดไว้ซะก่อน มันโควิด แต่นี่ก็เฝ้าระวังอยู่ อากาศเปลี่ยนพี่น้อง คนดีๆกับคนหนุ่มก็เป็นเด้บ่แม่นมีแต่ผู้สูงอายุเด้พี่น้อง มาแต่ ทั้งเหนือทั้งใต้ก็ต้องระวังแม่ชีนี่ลูกเพิ่นมาแต่กรุงเทพนี่ ทรงสิไข้ทรงบ่สำบายนี่ ยังยังคิดอยู่ ยังคิดอยู่ เฮาก็คิดเนาะคิดย้านตามโรคตามภัยคันได้ฟอกมันก็ รอบพิเศษก็จ่ายเงินเด้พี่น้อง ฟอกไต แต่ว่า เฮาก็ บ่อยากให้เลาเป็นนี่ล่ะ ฟ้าเริ่มแจ้งแล้ว ก็วนๆเวียนๆแต่เรื่องนี่แหละเนาะ เรื่อง ชีวิตประจำวันเฮาพี่น้องสาวสว่างก็ได้ ไผก็สิคือกันล่ะเนาะพี่น้องเนาะคัน คันอยู่ในสภาวะเดียวกันแบบนี้ก็ ก็หัวอกเดียวกันพี่น้องก็บ่มีหยัง ดูแลกันไป ตาม ตามความเป็นไปเป็นมานี่แหละเนาะ บ่มีแต่เฮาดอกมีทั่วกัน มีทั่วกันหมดทั่วโลก <laughs> มีโอกาสได้มาพูดมาคุยพี่น้อง ก็ดีใจพี่น้องก็เลยอยากมาพูดมาคุยนี่ล่ะ สาวสว่างมีโอกาสได้มาพูดมาคุย ก็ได้เข้ามาพูดมาคุยนำก็ได้พูดความรู้สึก ได้เว้าได้จาเนาะพี่น้องเนาะ พอสิได้คุยได้พูดได้จากันนี่ล่ะดูแลกัน มีโอกาส ก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ทั่วประเทศทั่วโลกเฮานี่ล่ะ ดูแลสุขภาพตัวเอง ก็ อันใดพอดูแลตัวเอง save ตัวเองได้ก็ save ดูแลตัวเองได้ก็ดูแลพี่น้อง กินร้อนช้อนกลาง ก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่ม ดื่มน้ำ สะอาด แต่ละมื้อนี่ <laughs> อย่ากินแซ่บหลายเนาะพี่น้องเนาะรสหวานมันเค็ม ตามคุณหมอเพิ่น บางคนก็เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ ต้องฝึกเจ้าของล่ะสาวสว่างเทื่อก็ ก็อดบ่ได้พี่น้อง ช่วงบักม่วงสุกก็กิน ก็หวานธรรมชาติก็แม่นอยู่ดอก มันก็ ก็กินมันก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก็จำกัดการกินเฮานี่ล่ะ เห็นโรคเห็นภัยแล้วก็ การรักษาตัวเองนี่ละสาวสว่างก็ได้ก็ฝาก พี่ๆน้องๆเฮาเพื่อนๆลุงป้าน้าอา ดูแลสุขภาพเจ้าของ ก็สิได้ อยู่กับลูกกับหลานไป นานๆเนาะพี่น้องเนาะ คันมันเป็นไปแล้วมันก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องมันก็ได้เบิ่งได้แยงกัน ไผก็บ่อยากเป็นก็ตามสภาพร่างกายเฮาก็แม่นอยู่ มันก็บ่มีผู้อยากเป็นดอกพี่น้อง คันบ่ถูกกับเจ้าของก็บ่รู้จักเดะ <laughs> บ่ถูกกับตัวเองบ่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าไผล่ะในในโลกนี่ นะให้กำลังใจกันนั่นล่ะพี่น้อง ไปซ้ำเติมกันมันก็บ่ได้ล่ะไผก็บ่อยากเป็น โรคภัยไข้เจ็บก็ได้มันผ่านมันเป็นมาแล้ว <coughs> ตามตึกตามมัน แต่ละอาคารนี่ก็ก็คน นั่ง จักนอนจักนั่งพี่น้องเอ้ยออกไปตึกนั่นตึกนี่ก็ คนมาเฝ้าไข้พี่น้องญาติพี่น้องมาเขาก็มานอน จักเต็นท์จักมุ้ง จักผ้าห่มผ้าปกพัดลม ไฟก็หุ่งสึลึอยู่พี่น้องเอ้ย มันเป็นโรงพยาบาล ในในอำเภอพี่น้องสมเด็จพระยุพราชมันก็คนไข้ก็หลาย การดูแลคุณหมอก็หลาย มันก็เลย มันก็เลยคนหลายพี่น้อง <laughs> สายๆมานี่ก็ จักเจ้าหน้าที่จักหมอจักแพทย์จักพยาบาลจักญาติคนไข้ จักคนไข้ หลายพี่น้องเอ้ย ว่ามันสามพันคนพุ่นน่ะ คันบ่ว่าหลายกว่าหั้นพี่น้อง คันเสาร์อาทิตย์ไคแน่พี่น้องหม้องจอดรถก็หลาย หม้องมัน เฮาสิไปนั่งพักนั่งเซาไสก็คน คนก็อั่น บ่หลายนะพี่น้อง แต่ว่าคันมื้อราชการนี่หลาย คนหลายพี่น้องคนไข้ ก็พูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังเราก็เฮ็ดไปตามตามความรับผิดชอบแต่ละคน แต่ละคนก็มีความรับผิดชอบแตกต่างกันไปพี่น้อง มันก็มีเวียกซุคนล่ะพี่น้อง <laughs> เวียกง่ายเวียกบ่ง่าย มันก็มีเวียกซุคนพี่น้องเอ้ย เราก็หาเวลาพักเอา หาเวลาพักผ่อนเรานำแหน่ ดูแลสุขภาพตัวเอง มีเวียกซุคนพี่น้องเอ้ย แตกต่างกัน คนเรามันก็มีช่วงชีวิตแต่ละคน ช่วงชีวิตยาก ช่วงชีวิตง่าย รับผิดชอบกันไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าให้มันแจ้งเด้เดี๋ยวนี้พี่น้อง ถ้าให้มันแจ้งซะก่อน เว้าแวดๆอยู่นี่ก็ได้ คงคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเรานี่ล่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ลุงป้าน้าอา ผู้ติดตามสาวสว่างมาด้วยดีตลอด แชร์ไปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นกดให้แหน่ กดติดตามว่าซั่น กดไลค์พร้อม แชร์ไปโลด บ่มีหยังพี่น้อง บ่มีหยังดอก ฝากเป็นกำลังใจให้นี่ละ มีโอกาสก็หาแนวเฮ็ดไปพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ <laughs> ยามยากก็ยาก ยามง่ายก็ง่าย ยามพักก็พัก ช่วงชีวิตจังหวะชีวิตแต่ละคนบ่คือกัน มันก็นี่ละชีวิตเรา สาวสว่างคนอีสานก็ได้ <laughs> ยามกินก็กิน โอ้ย สาวสว่างก็จักสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกิน เดี๋ยวยังมีโอกาสอยู่ดอกพี่น้อง เรื่อยๆไป ยังสิมีโอกาสไปเฮ็ดของอยู่ของกินให้เบิ่ง เฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอน เทื่อละ เทื่อละความอยากเฮ็ด มีหยังก็กินตามที่มีให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ก็อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อกันพี่น้อง เบิ่งให้สาวสว่างแหน่ มีหยังก็กินไปตาม ตามที่เราเฮ็ดกิน ตามที่เรามี สาวสว่างคนอีสานก็ได้ หมู่เพิ่นก็สิเฮ็ดคือกัน เพิ่นก็สิกินคือกันนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเมืองเรา ภาคอีสานเราก็กินคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าสาวสว่างได้มีโอกาสได้มาพูดมาคุยก็ ก็ ก็เฮ็ดไปพี่น้อง <laughs> ก็เฮ็ดไปช่วงจังหวะเฮา เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปมันมีโอกาสพี่น้อง แต่ว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคนอีสานนำกันก็สิกินคือกันนั่นล่ะ เฮ็ดกินคือกันพี่น้อง เฮามีเฮามีโอกาสเฮาก็เฮ็ดไปเฮาก็เฮ็ดได้ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายหยังเฮาก็เฮ็ดไป มันก็บ่มีอิหยังพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดไปนำนำหมู่นำพวกเพิ่น <laughs> เว้าไปเว้ามาก็แจ้งออกแจ้งออกล่ะพี่น้อง มันนอนบ่หลับเด้ มันตื่นมาล่ะ ว้ายตะกี้สาวสว่างไปอั่น พายายขับรถไปค่ายกิจห่วยบ่ได้ได้คุยเด้บ่ค่อยมีโอกาสได้ ได้พูดได้คุยดอก อืมคุณยายประมูลก็ไปรอบสองเนาะมันต้องเข้าเก้าโมง สาวสว่างอยู่สว่างแดนดิน ใส่บาตรแล้วก็ หกโมงครึ่ง ก็ไปล่ะ ไปฮอดสกลนครก็ แปดสิบหลักกิโลนี่ล่ะสาวสว่างก็ขับรถบ่เร็วเนาะ เจ็ดโมงครึ่งประมาณเกือบแปดโมงก็ฮอดละ สกลนครในตัวจังหวัด ก็พายายกินข้าวกินน้ำอยู่ในรถห่อข้าวไปกินพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็เข็นเลาไป ไปตึกศูนย์ฟอกไตหมอเขาก็ มารับเอาคนป่วย เก้าโมง สาวสว่างก็ กลับไปรถแล้วก็เปิดกระจกจักหน่อยก็นอนพี่น้อง สิบเอ็ดโมงพู้นน่ะจั่งตื่น มันมัน มันต้องพักพี่น้องว่าซั้นมันสิกินแต่กาแฟสาวสว่างน่ะมักกินกาแฟเดะ กาแฟนี่ยามเช้ากินแก้วหนึ่ง อัน three in one นี่ก็บ่ได้ต้อง ต้องเป็นเนต ที่เป็นกาแฟดำนะพี่น้อง ต้องกินแก้วหนึ่งซะก่อน บ่ใส่ใส่ใส่แต่กาแฟนี่ล่ะบ่ได้ปรุงใส่อั่น น้ำตาลบ่ได้ใส่คอฟฟี่เมทดอก คอฟฟี่เมทก็ใส่อยู่หน่อยหนึ่งอยู่ บ่ใส่น้ำตาล มันออกขมๆกาแฟดำ นอนเสยพี่น้อง <laughs> นอนหลับเสย จนว่าสิบเอ็ดโมงแปะเที่ยงพู้นล่ะนอนเล่นอยู่ในรถ จั่งไปหาหมู่เขาหมู่เขาก็นอนคือกันพี่น้องแต่ละคนก็เมื่อยล้าเนาะ ก็เมื่อยล้ามันขับรถพักสายตานำแหน่ พู้นแหล้วจนฮอด บ่ายสองพู้นล่ะพี่น้อง เขาจั่งทยอยส่งคนป่วยออกจากตึก ประมาณ หกสิบคนนี่ล่ะต่อรอบ ร้อยแปดสิบคนต่อมื้อพี่น้อง อยู่ค่ายกิจเสียเวลาวะ เว้าใหม่คือใหม่ บ่ายสองแล้วก็จั่งข้าวก็ยายก็ยังบ่กินเลาเมื่อย ก็ให้เลานอนอยู่เบาะหลัง เฮ็ดแต่งบ่อนอนให้เลา เบาะรถเก๋งหั้นนะพี่น้อง ปูผ้า แล้วก็มีหมอนมีผ้าห่มเปิดแอร์อยู่ในรถท่าเลา รับมาแล้วก็กินน้ำแดง กินน้ำแดงเฮลูบอยซะก่อน ก็นอนพัก มันวินมันเมื่อยเดะพี่น้อง เปิดแอร์เย็นเย็นซะแล้วก็ให้เลานอนพัก ก็ออกเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ขับรถมาพี้ล่ะ อำเภอพันนาก็ไปแวะตลาด ก็จั่งหาข้าวให้เลากินอยู่ในรถพี่น้อง ตอนนั้นว่า เลาบ่ได้กินข้าวอยู่ในเครื่องเดะ หมอบ่ให้กินแต่กี้ กินแต่เก้าโมง บ่ายสองจั่ง บ่ายสองกว่าจั่งได้กินข้าวบัดนี้ คุณยายประมูลว่า โอ้ย เลาก็สู้ โตนยาย โตนแม่เจ้าของอยู่ <laughs> นักต่อสู้เนาะพี่น้อง สามปีเที่ยวอยู่หั้น ก็ต้องต่อสู้แหล้วเนาะพี่น้อง เว้าใหม่คือใหม่หวา เริ่ม เริ่มเฒ่าแล้วก็มีความเว้าแหน่ <laughs> บ่มีเวียกหยังพี่น้องเอ้ย ดูแลนี่ล่ะ ดูแลพ่อแม่เจ้าของ ดูแลผู้ใดบ่สำบายก็พอมีโอกาสว่างก็เบิ่งเพิ่น ดูแลกันไป ซุมเขาไปเฮ็ดงานเขาบ่มีเวลาพี่น้อง มันก็ต้องดูแลกันไป เศรษ เศรษฐกิจยามนี้ก็แฮ่งต้องทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ เรามาอยู่ซื่อซื่อมันก็บ่มีรายได้บ่มีหยังเดะ ต่าง ต่างหน้าที่ช่วยกันว่าเถาะไป ผมสาวสว่างก็เริ่มยาวแล้ว ต่างหน้าที่ก็ช่วงจังหวะก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แจ้งออกแจ้งออกแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ <laughs> หมู่เขาก็นอนอยู่ก็ลุกตึงตังแล้วบัดนี้พากันหิวเดะบัดนี้ หิวข้าวแต่เช้า ตื่นตีสามสาวสว่างก็ได้มื้อนี้ ตื่นมาก็อุ่นกับข้าวกับน้ำเฮ็ดแนวกิน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ อุ่นแนวกิน แล้วมื้อวานนี้สาวสว่างเฮ็ดไข่พะโล้ ไข่พะโล้ใส่ไก่ พะโล้ไก่ใส่ไข่ ประมาณสิบหน่วยนั่นล่ะ กับไก่ ต้มพะโล้ ไว้ตักให้มื้อเช้าก็อุ่นให้อ้ายกิน เฮ็ดพะโล้ฟังเมื่อวานนี่แลงๆบ่ายๆต้มพะโล้ไว้กะยามเช้าก็มาอุ่นมันก็ทันเวลาเนาะพี่น้องเนาะก็ต้มไข่ห่อข้าวให้คุณยายก็หุงข้าวก็ตักมาห่อข้าวมาข้าวเหนียวก็อุ่นให้เลาเลาก็ปั้นกินแต่ตีสามครึ่งกินข้าวปั้นกินข้าวกินยาก่อนสาวสว่างก็เตรียมนั่นแต่งนี่ต้มข้าวต้มนู่นนี่นั่นก็ตีสี่ก็อาบน้ำพี่น้องอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวนู่นนี่นั่นก็มาฮอดโรงพยาบาลก็ตีสี่ครึ่งประมาณสองกิโลพี่น้องขับรถจากบ้านสาวสว่างมาหมู่เขาก็เข้าเกือบหมดซุคนนั่นล่ะผู้เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็ต้องเตรียมพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาฮอดแต่เช้าสาวสว่างก็ตีสี่ครึ่งก็มาพายายเข้าเครื่องก็จั่งมาเว้ามานั่งคุยนั่งจากับพี่กับน้องนี่ล่ะก็สิไปหาซื้อปิ้งไก่บัดนี้พี่น้องเอ้ยซื้อปิ้งไก่ปิ้งปลามาใส่ห่อข้าวให้ยายเจ็ดโมงสาวสว่างก็สิได้หาข้าวสู่เลากินอีกรอบสองพี่น้องห่อข้าวเจ้ามาสาวสว่างก็ได้มาเว้าแวดๆอยู่นี่ก็แจ้งแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> มาเบิ่งภาพบรรยากาศโอ้ยขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสาวสว่างอยู่ห้องพักญาติพี่น้องเอ้ยแจ้งออกแจ้งออกนะมาเบิ่งฟังกันนี่บัดนี้มีต้นบักฮุ่งพร้อมพี่น้องนี่บักฮุ่งสิเป็นหมากแล้วบัดนี้หั่นต้นบักฮุ่งเป็นหมากนะหน้าต่างทางศูนย์ฟอกไตพี่น้องนะหน้าต่างทางศูนย์ฟอกไตมันมีต้นบักฮุ่ง <laughs> สงสัยเขาเจ้ากินตำบักหุ่งแล้วเขาสาดมาทางนี้มันแบบเป็นเป็นหน่วยเป็นหมากติเนาะพี่น้องนี่นะจังได๋ก็ได้ตำกินแล้วพุ่นทางพุ่นก็อาคารตึกจังฟังกันนึงพุ่นพูนไกลๆพุ่นพี่น้องพุ่มพูอยู่พุ่นมันมีตึกอยู่ฟังกันนึงหลายชั้นหลายหลืบพี่น้องศูนย์ฟอกไตทางพี่ทางนี้ทางนี้ก็แม่นทางด้านหลังห้องคลอดพี่น้องโซนทางพุ่นก็เป็นห้องซักห้องซักล้างแล้วก็โซนทางพูนเราบ่เห็นตึกฟังกันนี่มันเป็นห้องดับจิตติพี่น้องทางนี้นี่บ่อยากโชว์ดอกดอกบ้านก็ธรรมดาเป็นเรื่องปกติโซนทางพุ่นเป็นห้องดับจิตพี่น้องมีระบบมีระบบน้ำระบบอันนี้มันเป็นห้องซักรีดอยู่ข้างๆทางพุ่นก็แม่นตึกพุ่นน่ะหม้องเขาเฝ้าไข้ย่างเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่พี่น้อง <laughs> เอ้าบ่มีหยังอวดหยังอ้างพี่น้องเอ้ยก็อยู่ไปตามจั่งซี้ล่ะสาวสว่างคนอีสานก็ได้อยู่ไปตามสภาพความความเป็นไปเป็นมาเนาะพี่น้องเนาะ ความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเฮานี่ล่ะก็อยากมาพูดมาจาบางนี้ก็มีหม้องนั่งกินข้าวอยู่ดอก มันหั้งสายๆมามันก็มีมี ผู้ป่วยมีญาติผู้ป่วยเพิ่นมานั่งกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะก็เอาไว้ให้เพิ่นนั่งซะ เพราะว่ามันก็ บ่แม่นมีแต่เฮามันก็หลายคนคนป่วยเพิ่นมาจั่งใดเขาก็เริ่มทยอยมาแล้วรอบสองผู้เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็มา มีอยู่ ว่ามันสี่สิบเตียงเลยนะพี่น้อง ร้อยยี่สิบคนต่อมื้อนี่ล่ะอ่ะสาวสว่างก็สิปิดคลิปเด้อบัดนี้ ฟ้าวไปหาซื้อปิ้งไก่ให้คุณยายคนหลายพี่น้องมันสิบ่ทันเพิ่น <laughs> เขาก็เฮ็ดมื้อต่อมื้อมามันก็ ปิ้งร้อนๆใหม่ๆเนาะไผก็อยากฟ้าว ไปซื้อไว้มัน มันก็หลากหลายอยากกินร้อนๆซื้อไว้ให้ยายประมูลก่อน ปิ้งไก่ทั้งสาวสว่างก็ห่อข้าวต้มมาจักสิได้หยังละไปเบิ่งซะก่อนพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่เข้ามาติดตามรับชม สาวสว่างคนอีสานนี่แหละพี่น้องชีวิตประจำวัน กะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้สาวสว่างแหน่เด้อคันแม่นเขามาเห็นก็ได้พี่น้องจ้า ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะในชีวิตคนเฮาบ่มีหยังพี่น้อง ก็ดูแลกันไป คำพูดวาจาการกระทำอันใดคันผิดพลาดประการใดสาวสว่างก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันก็ยังใหม่อยู่ มื้อนี้ก็ สวัสดีจ้า